สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับช่อง Chapter โฟร์ กับการรีวิวร้านค้าเกม Fortnite ประจำวันที่ ห้า เมษายน เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ในวันที่ผ่านมาได้ซื้อได้เหมาอะไรกันไป คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ เดี๋ยววันนี้ครับ เราจะดูว่าในร้านค้า Item Shop นั้นมีอะไรมาขายน่าซื้อน่าสนใจกันบ้าง สินค้าที่มาขายในวันนี้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วเป็นสินค้าที่เคยขายแล้ว วนกลับมาขายใหม่ครับ เริ่มกันที่สินค้าชิ้นแรกใน Featured Item ครับ ตัวละครเป็นตัวละครผู้หญิงนะครับ มี reactive เมื่อเปิดหีบ จะปรากฏรอยสักหรืออักขระเรืองแสงออกมาครับ บริเวณผ้าและบริเวณแขนครับ อ่า แบบนี้ครับผม ราคา แปดร้อย V-buck มี reactive ไม่มีสไตล์ ไม่มีกระเป๋านะครับ ผมคิดว่าการออกแบบตัวละครเนี่ยคุ้มค่าแล้ว ตัวละครเป็นผู้หญิงถูกออกแบบให้โดดเด่นและมีเอกลักษณ์ครับ ค่อนข้างโอเคนะสำหรับ แปดร้อย V-buck ครับ ตัว Bundle The Matrix ครับ ก็ประกอบไปด้วย สาม ชิ้นครับ มี emote สองอัน แล้วก็ตัวลายปืน หนึ่ง ชิ้นครับ emote อันแรกครับ ก็เป็นท่าหลบกระสุนของ Neo นะครับ แล้วก็ emote ที่สองเป็นท่ากระโดดของ Trinity ครับ สุดท้ายแล้วเป็นลายปืนครับ ถ้าจะให้คอมเมนต์คร่าวๆครับ เจ้า bundle เนี้ยมาค่อนข้างบ่อยครับ การหลบกระสุนของ Neo เนี่ยก็เป็นเอกลักษณ์เนาะ ใครเคยดู The Matrix หรือว่าไม่เคยดูก็น่าจะเคยเห็นมีมของท่านี้ครับ ก็คือเป็นการยิงและหลบกระสุนครับ ส่วนท่ากระโดด Trinity เนี่ยหลายๆคนน่าจะคุ้นครับ ตัวละครจะใส่แว่นดำนะครับ ทั้งสอง emote เลยเมื่อกดใช้ครับ ตัวลายปืน ผมมองว่าค่อนข้างคุ้มครับกับลายปืน The Matrix เพราะว่าเป็นลายปืนแบบเต็มปืน เป็นลักษณะของอักษรครับ ไหลลงมาคล้ายๆกับแบบเอกลักษณ์ของ The Matrix อะเวลาแบบเข้าเรื่องเข้าอะไรอย่างงี้เนาะก็เป็นตัวหนังสือสีเขียวครับ ไหลลงบนปืนที่เป็นสีดำ อันนี้โดดเด่นครับ ราคา แปดร้อย V-buck แต่ถ้าใครไม่ชอบเนี่ย สามารถซื้อแยกได้ครับ emote ชิ้นละ สามร้อย V-buck ครับ แล้วก็ตัวลายปืนเนี่ย ห้าร้อย ผมมองว่าซื้อเป็น bundle ก็ค่อนข้างคุ้มครับ จริงๆแล้วในส่วนของ featured item หน้าแรกเนี่ย ทั้งสองสินค้าก็โอเคอยู่นะครับ ทั้งตัว bundle แล้วก็ตัวละครผู้หญิง แต่ถ้าเกิดจะให้อวยแค่ชิ้นเดียวเลย ผมคงอวยเป็น The Matrix ครับ อันนี้คุ้มค่าครับ ส่วนต่อมาครับของ featured item ตัวละครตัวแรกครับมาจากลาวาซีรีส์ครับ ตัวลาวาซีรีส์เนี่ยจุดเด่นของเขาเลยคือไฟครับ ตัวละครเป็นตัวละครที่เราเห็นหลากหลายครั้งที่ไปอยู่ในหลายๆซีรีส์ครับ แต่ว่าในครั้งนี้เนี่ยเขามาในลาวาซีรีส์ครับ เป็นชุดที่เคยขายแล้วนะครับ วนกลับมาขายใหม่จุดเด่นเลยครับ ก็ไฟครับ บริเวณขาและบริเวณมือจะมีเปลวไฟครับ ตัวละครเน้นสีแดงคล้ายลาวาครับ กระเป๋าหลังเป็นเหมือนลูกโลกครับ แล้วก็มีไฟลุกโชนอยู่ด้วย ค่อนข้างสวยนะครับ ตัวละครไม่มีสไตล์แต่มีกระเป๋าครับ ราคา หนึ่งพันห้าร้อย V-buck ตัวละครที่อยู่ในพวกซีรีส์พิเศษแบบนี้ครับ ราคา หนึ่งพันห้าร้อย V-buck ก็ถือว่าคุ้มแล้ว จาก Slurp Series ครับตัวละครค่อนข้างใหญ่ครับเป็นตัวละครที่ใส่หน้ากากแล้วก็มีท่อเลี้ยงน้ำ Slurp นะใครที่ไม่ค่อยรู้จัก Slurp ครับก็คือไอตัวถังที่เราไปตีแล้วเราได้พวกเลือดหรือว่าเกราะนั่นแหละครับเขาเรียกว่า Slurp ครับผมจริงๆแล้ว Slurp Series เนี่ยตัวละครที่อยู่ในนั้นน่ะค่อนข้างที่จะหายากครับมีไม่กี่ตัวด้วยเป็นไอเทมที่เมื่อก่อนเนี่ยนานๆวนมาทีครับแต่ว่าตั้งแต่วนมาเนี่ยก็วนมาค่อนข้างบ่อยนะประมาณเดือนหนึ่งก็วนมาแล้วครับตัวละครถูกออกแบบมาให้ค่อนข้างดูดีเลยครับแม้ว่าจะตัวใหญ่ครับแต่เอกลักษณ์ต่างๆเนี่ยค่อนข้างสวยครับมีเกราะตรงนี้แล้วก็มีท่อเลี้ยง Slurp เข้าไปในหัวนะเออค่อนข้างโดดเด่นครับ ตัวกระเป๋าครับเป็นถัง Slurp พร้อมกับท่อน้ำเลี้ยงครับแล้วก็มีน้ำหยดด้วยตัวละครเนี่ยแม้ว่าจะใหญ่ครับแต่ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่โดดเด่นเนาะเอกลักษณ์มากครับ ราคา หนึ่งพันห้าร้อย V-buck นะครับตัวละครตัวนี้ ที่ขุดครับราคา หนึ่งพันสองร้อย V-buck ก่อนหน้านี้เราเห็นเป็นถังเดี่ยวใช่ไหมครับอันนี้จะเป็นถังคู่ครับ การจับก็สองมือครับเวลาฟาดเสียงจะคล้ายๆกับน้ำโคลงเคงในถังครับ น้ำตอนกระจายออกมาเวลาฟาดนะครับก็เป็นสีของ Slurp เสียงค่อนข้างโอเคครับ หนึ่งพันสองร้อย V-buck จริงๆราคาแรงนะครับแต่สำหรับ Slurp Series แล้วก็โอเคอยู่ครับโอเคอยู่ ลายปืนครับ ลายปืนเป็นลายธรรมดานะครับไม่มีแอนิเมชันการเคลื่อนไหวของลายครับก็ออกแบบมาให้เป็นเอกลักษณ์ของ Slurp สีฟ้าเน้นเป็นพื้นหลังครับแล้วก็มีสีเหลือง ปลายปืนกับพันท้ายเป็นสีฟ้าเข้มๆครับ ด้ามจับกับปลอกกระสุนไม่มีลายนะครับสำหรับ V-Bucks ก็โอเคครับผมมองว่าตัว Slurp เนี่ยถ้าจัดเป็น bundle น่าจะขายดีครับสัก สองพัน สองพันหนึ่งร้อย โอเคนะ ต่อมาครับตัวละคร Legendary ครับตัวละครตัวนี้มาค่อนข้างบ่อยครับเอกลักษณ์ของเธอเลยครับคือออกแบบคล้ายกับนางฟ้าครับชุดเกราะเป็นเกราะแขนเดียวนะครับเป็นสีทองแล้วก็รองเท้าเป็นสีทองครับค่อนข้างสวยเลยมีวงแหวนด้านบนด้วยครับตัวกระเป๋าหลังเป็นปีกสีขาวตัวละครเป็นตัวละครผู้หญิงนะครับออกแบบมาค่อนข้างสวยเลยหลายๆคนน่าจะคุ้นๆใช่ไหมเหมือนจะมาจากเกมอะไรสักอย่างครับเออคล้ายๆแบบนั้นครับค่อนข้างสวยนะจริงๆราคาเป็นราคาปกติครับ สองพัน V-Bucks สำหรับชุด Legendary ครับ ตัวลายปืนครับลายปืนค่อนข้างหรูเลยตัวปลายปืนกับพันท้ายเป็นสีทองครับส่วนตัวปืนนั้นเป็นสีขาวราคาห้าร้อย V-Bucks ครับโอเคอยู่นะผมว่าค่อนข้างสวยเลยครับ ตัวลายเนี่ยหากเรามองดีๆครับสีเหมือนจะวาวๆเงาๆด้วยนะ ค่อนข้างสวยเลยครับ ตัวที่ขุดครับถูกออกแบบมาให้เป็นเคียวและมีไฟสีฟ้าอยู่บริเวณตรงปลายครับค่อนข้างสวยค่อนข้างหรูเลยครับสำหรับแปดร้อย V-Bucks เนาะ เสียงตอนฟันเนี่ยค่อนข้างคมครับเอฟเฟกต์กระจายเป็นสีฟ้าตามไฟค่อนข้างใส่ใจรายละเอียดดีนะครับสำหรับอันนี้ มีเทวดาแล้วครับก็มีปีศาจกันบ้างถึงแม้ว่าจะออกแบบมาไม่ค่อยโดดเด่นเท่าตัวละครของนางฟ้ามากนะครับแต่ว่าการออกแบบเนี่ยก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์เนาะ ตัวปีกบ่งบอกความเป็นปีศาจได้อย่างดีครับตัวละครถูกออกแบบมาก็โอเคครับสีผิวเป็นสีฟ้าตัวมือเป็นสีแดงครับแล้วก็รองเท้าเนี่ยก็เหมือนจะเป็นมาตรฐานของ Fortnite ครับเหมือนเป็นสนับเข่าผู้ชายอันใหญ่เนาะแต่ถูกอัปเกรดมาให้รองเท้าดูแน่นขึ้นครับตัวละครออกแบบมาดีครับกระเป๋าหลังก็โอเคราคา หนึ่งพันห้าร้อย V-buck ใช้ได้อยู่ครับ ตัวที่ขุดครับ ก็เป็นเหมือนตรงข้ามกับเขาเนาะดูค่อนข้างดุขึ้นครับ แล้วก็มีเสียงเหมือน เป็นอะไรเหมือนเยลลี่เยลลี่ด้วยครับก็โอเคอยู่ครับตัวเคียวค่อนข้างโดดเด่นเลยตรงด้ามจับเป็นสีแดงสวยนะครับ เวลาที่ฟันลงไปเนี่ยเสียงค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์โอ้ น่าจะเป็นเสียงลูกตาครับผมไปเห็นตรงนี้ครับนี่ลูกตาผมก็ว่าอะไรมากระพริบครับอ๋อเป็นเสียงลูกตาครับก็เวลาที่กระพริบเนี่ยเสียงคล้ายๆเยลลี่ครับค่อนข้างโอเคเลย หนึ่งพันสองร้อย V-buck ครับ เอฟเฟกต์ตอนกระจายเนี่ยเป็นสีแดงนะครับรายละเอียดใส่ใจดีครับ ในส่วนของ featured item ด้านนี้ครับบอกตรงๆว่ามีหลากหลายสินค้าที่น่าสนใจครับแต่ถ้าหากจะให้อวยสักตัวละครเลยคงเป็นตัวละครนางฟ้าคนนี้ครับแล้วก็ลายปืนตัวเคียวเนี่ยสวยทั้งคู่เลยนะเออถ้าจะให้อวยเนี่ยคงเป็นเซ็ตของนางฟ้าไปเลยครับหวังว่าในอนาคตน่าจะจัดเป็น bundle นะครับเพราะว่าเป็นตัวละครที่สวยแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆของเขาเนี่ยโดดเด่นครับ ส่วนของ Daily Item ครับก็มีสินค้าที่ขายหลายวันแล้วครับอย่างเจ้าโพนี่ครับ เป็น Glider Gaming Legend Series ครับจาก Tiny Tina Wonderland ก็รีวิวไปแล้วเนาะ หนึ่งพันสองร้อย บัคก็ราคาโอเคอยู่ครับ ตัวละครตัวนี้วนมาค่อนข้างบ่อยครับโดดเด่นที่สีผมเป็นสีเขียวเรืองแสงครับส่วนชุดตัวละครเนี่ยเน้นเป็นสีดำนะครับถ้าสังเกตด้านในจะใส่ไปเหมือนชุดสูทด้วยครับแต่ว่าใส่ชุดเกราะตัวละครออกแบบมาดีครับราคาแปดร้อย V-buck ไม่มีสไตล์ไม่มีกระเป๋าเนาะก็โอเคอยู่ครับโดดเด่นที่บริเวณทรงผมและก็การใส่แว่นของเขาครับใช้ได้ครับ ลาเวนทานครับเจ้าปลาครับตัวละครตัวนี้เนี่ยไม่ใช่ปลาที่เป็นแบบปลาตัวสีส้มนะครับแต่เป็นคล้ายๆกับเคยดูตัวการ์ตูนใช่ไหมจะมีตัวการ์ตูนหนึ่งที่แบบเป็นอย่างเงี้ยครับในตัวหนังเมกะไมล์นั่นไม่ใช่เรื่องเมกะไมล์นะครับจะมีตัวละครคล้ายๆแบบนี้ครับก็คือแบบแบบเป็นตู้ปลาอยู่บนหัวอะไรเงี้ยค่อนข้างที่จะโดดเด่นเลยนะครับสำหรับ สองพัน V-buck เนี่ยผมมองว่าราคาอาจจะแรงครับเจ้าลาเวนทานเนี่ยเคยอยู่ในตัว Slurp Series ด้วยนะครับขายมาสักพัก แล้วก็หายไปแล้วครับ ถ้าคิดว่าตัวนี้เป็น original ของเขาครับแต่ว่าความสวยและความโดดเด่นของเขาเนี่ยคือเอกลักษณ์บริเวณหัวครับที่เป็นลักษณะคล้ายกับ นักบินอวกาศเนาะแล้วก็หัวเป็นตัวปลาตัวเล็กๆครับ โอเคครับการออกแบบถือว่าใช้ได้ครับตัวกระเป๋าหลังก็ ธรรมดานะครับเป็นเหมือนกับตัวออกซิเจน ของชุดก็โอเคอยู่ครับ จริงๆแล้วการออกแบบเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเฉยๆนะครับ แต่ว่าด้วยความที่เป็นเอกลักษณ์เนาะก็โอเคอยู่สำหรับ สองพัน V-buck ครับ แต่ถ้าเทียบกับตัวนางฟ้าข้างบนแล้วอะนางฟ้าสวยกว่านะ emote ครับ เมื่อกดใช้ครับจะชูป้ายลักษณะยิ้มครับ แล้วก็มีเสียงหัวเราะครับ สองร้อย V-buck ท่าเต้นครับ เมื่อก่อนจะเต้นสองมือใช่ไหมท่านี้ อันนี้คือเต้นมือเดียวแล้วนะครับ โอเคอยู่ครับสำหรับ ห้าร้อย V-buck ท่าวิ่งแบบนินจาครับ จริงๆท่าวิ่งอันเนี้ยมันช้านะครับ ถ้าหากกดใช้ในห้องมันจะไม่ได้วิ่งเร็วครับ ก็ราคา ห้าร้อย V-buck ครับ เป็น traversal เนาะ สามารถเคลื่อนที่ไปแล้วก็ใช้ท่าได้ครับ นั่งกินป๊อปคอร์นครับ เป็น emote ที่กดใช้ครั้งเดียวครับ แล้วตัวละครก็จะนั่งบนเก้าอี้พร้อมมากินป๊อปคอร์นถังขนาดใหญ่ครับ ราคา สองร้อย V-buck โอเคนะ อันนี้ผมแนะนำครับสำหรับใครที่อยากหาท่านั่งรอสักท่าหนึ่งเนาะ ท่านี้ครับโดดเด่นครับผม ในส่วนของ Daily Item เนี่ยบอกตรงๆเลยว่าความโดดเด่นก็ยังอยู่ที่เจ้าโพนี่จาก Tiny Tina Wonderland อยู่ดีครับ ส่วนท่าเต้น ผมคิดว่าอันนี้โดดเด่นครับ ถ้าเกิดจะให้อวยอีกอันหนึ่งก็ท่านั่งกินป๊อปคอร์นครับ อันนี้ก็ใช้ได้ครับ ในส่วนของ Daily Item ก็น่าจะประมาณนี้ครับ ผมคิดว่าอันที่น่าสนใจก็คือเจ้า glider ครับ ค่อนข้างที่จะสวยเลย Balenciaga ยังอยู่ครับ ใครที่ชื่นชอบตัวละคร Fortnite ไปใส่ชุดแฟชั่นสวยๆสักชุดหนึ่งเนาะ ผมได้ทำการทดลองแล้วแล้วก็รีวิวไปแล้วครับ คิดว่าชุดนี้เนี่ยค่อนข้างคุ้มเลยนะ ทั้งสอง bundle เลยครับ แบบขายแยกก็มีครับ ใครที่ไม่อยากซื้อแบบ bundle ซื้อแบบขายแยกก็ได้ครับ มาอยู่ในส่วนของ Special Offer Bundle ครับ กับ Golden Touch Quest Pack ครับ เจ้าตัวแพ็คเนี่ยเพิ่งวนมานะครับ ราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีอะไรน่าสนใจกันบ้างครับ มีตัวละครที่ขุด Loading Screen กระเป๋าแล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อย V-buck ครับ แต่ต้องบอกไว้ตอนนี้ก่อนนะครับว่าหากใครที่ซื้อแพ็คนี้แล้วยังไม่ได้ หนึ่งพันห้าร้อย V-buck นะครับ แต่ว่าต้องทำ quest เพื่อปลดล็อกครับ ราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถ้ามองแค่ตัวราคานะครับ สองร้อย บาทได้ หนึ่งพัน V-buck ถ้าเพิ่มเป็น สามร้อย ก็ได้ หนึ่งพันห้าร้อย เนาะ คิดว่าได้ skin แถมแล้วกันครับ แต่ว่าความแถมมันมีความสวยและเอกลักษณ์อยู่ครับ ตัวละครถ้าให้อธิบายสั้นๆเลยครับ คือตัวละครไมดัสในตัวละครผู้หญิงครับ ตัวละครตัวนี้เนี่ยถูกออกแบบมาคล้ายไมดัสทุกอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็น Reactive ครับ หากเราฆ่าศัตรูเป็นจำนวน หก คนนะครับ ทุกๆ ครั้งที่ฆ่าครับ ตัวละครเนี่ยหากเลือกสไตล์เป็น Reactive นะ สีทองจะค่อยๆเคลือบร่างกายครับ ส่วนอีกอย่างหนึ่งที่เขาไม่ได้บอกไว้ครับ เมื่อตัวละครไปจับอาวุธปืนครับ ไม่ว่าเราใส่ลายปืนอะไร ปืนนั้นจะกลายเป็นสีทองครับ ตัวละครมีสองสไตล์ครับ สไตล์แรกครับคือสไตล์ที่ไม่มี Reactive นะ ตัวละครออกแบบมาดีครับ คล้ายกับนักฆ่าครับ มีตัวปืนสีทองและระเบิดสีทองครับ ทรงผมสวย รองเท้าส้นสูงที่ออกแบบมาดีครับ พอเปลี่ยนเป็น Reactive ครับ อันนี้ยังไม่ได้ฆ่าใครนะครับ คนแรกครับ คนที่สองครับ คนที่สามครับ คนที่สี่ครับ คนที่ห้าครับ และก็คนที่หกครับ นี่คือตัวละครที่เต็มเวอร์ชันแล้วนะครับสำหรับ Reactive ครับก็คือสีทองทั้งตัวเลย สูงสุดที่หกคนครับ ตัวกระเป๋าครับ ตัวกระเป๋าก็มี Reactive เช่นเดียวกันนะ อันนี้คือปกติครับ ไม่เอา Reactive ครับ กระเป๋าเป็นสีดำออกแบบมาค่อนข้างสวยครับ แต่ถ้าหากเลือกเป็น Reactive แล้ว จะสูงสุดที่สามครั้งนะครับสำหรับ Reactive ของกระเป๋า คนแรกครับ คนที่สองครับ และก็คนที่สามครับ หากเราทำการฆ่าศัตรูครับ จนตัวกระจายจำนวนสามคนครับ เราจะได้กระเป๋าที่เป็นสีแบบนี้เลยครับ ตัว quest ครับ ที่ใช้ปลดล็อก หนึ่งพันห้าร้อย V-buck ก็ซื้อก่อนเนาะ รายละเอียด quest ถึงจะปรากฏครับ ตัวที่ขุดครับ ถูกออกแบบมาให้เป็นมีดคู่ครับ เสียงค่อนข้างคมเลยสำหรับที่ขุดนะครับ คมมากครับ อุปกรณ์ออกแบบมาเป็นมีดคู่ที่ค่อนข้างสวยครับ มีความเงา เอฟเฟกต์ตอนกระจายเนี่ย ถ้าสังเกตดีๆ มันจะไม่ใช่สีเหลืองครับ มันจะออกเป็นสีทองปนขาวครับ ค่อนข้างสวยนะ เสียงมันค่อนข้างคมครับ แต่ว่าอีกอันนึงที่ไฮไลท์เลยครับ ปกติแล้ว พวกแพ็ค quest pack หรือพวกแพ็คต่างๆเนี่ยจะไม่ค่อยมี loading screen ให้ครับ แต่อันนี้ให้ loading screen ด้วยครับ รายละเอียดเก็บค่อนข้างดีครับ คล้ายกับว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยบุกเข้ามาในคฤหาสน์สักที่หรือฐานลับสักที่ครับ โดยการที่เขากำจัดตัวละครไวการ์ดครับ ไวการ์ดนอนหมอบอยู่ตรงนี้เนาะ ส่วนนี้ก็น่าจะเป็นกองกำลังของเขาครับ ตัวปืนก็เป็นสีทองเนาะ เนี่ยครับ เวลาตัวละครตัวนี้จับปืนครับ จะกลายเป็นสีทองแบบนี้ เก็บรายละเอียดดีมากครับ ราคาทั้งหมดนี่แค่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเอง ถ้าไม่มองตัวละครเลยนะ มองแค่ V-Buck ผมว่าคุ้มแล้วครับ หากใครต้องการเติม V-Buck สัก หนึ่งพันห้าร้อย V-Buck หรือว่า หนึ่งพัน V-Buck เนี่ย ผมว่าอันนี้เป็นทางเลือกที่ดีครับ แต่ถ้าหากใครเป็นแฟนคลับของตัวละครไมดาสครับ และยังไม่มีในเวอร์ชั่นผู้หญิง ตัวละครตัวนี้เนี่ยค่อนข้างคุ้มนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ V-Buck หรือชุดตัวละครหรือของต่างๆในแพ็คครับ คุ้มมากๆ ในส่วนของ Mecha-pop pack ก็ยังอยู่ครับ แพ็คสุดท้ายก็ยังอยู่เนาะ ใครที่จะซื้อของในวันนี้ครับ อย่าลืมใส่โค้ด ศูนย์สี่ Chapter ด้วย เพื่อเป็นการให้กำลังใจผมทำคอนเทนต์แบบนี้ต่อไปครับ พบกันอีกทีพรุ่งนี้ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับ ที่ดูคลิปจนจบ วันนี้สวัสดีครับ